กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนให้แต่ละหมู่บ้าน มีสินค้าเด่นเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง และเพิ่มมูลค่าให้สินค้านั้น เช่นการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ อันจะส่งผลให้เกษตรกรในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น อำเภอตะโหมด ได้ดำเนินการจัดประชุมกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน โดยมีนายอำเภอเป็นประธานคณะทำงาน ซึ่งได้พิจารณาคัดเลือก บ้านด่านโลด หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ขรี อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง เป็นหมู่บ้านดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านด่านโลด ห่างจากที่ว่าการอำเภอตะโหมดไปทางทิศตะวันตก ระยะทาง สี่ กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดพัทลุงไปทางทิศใต้ ระยะทาง สี่สิบเก้า กิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก คน สองร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน มีครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันเก้าสิบ ไร่ โดยเป็นพื้นที่ภาคการเกษตรจำนวน แปดร้อยแปดสิบหก ไร่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบ แหล่งน้ำที่สำคัญคือห้วยและคลองด่านโลด ซึ่งเหมาะแก่การประกอบอาชีพด้านการเกษตร พืชที่ปลูกมากที่สุดคือยางพารา และรองลงมาคือไม้ผลต่างๆ ลักษณะการปลูกพืชส่วนใหญ่เป็นการปลูกไม้ผลแซมในสวนยางพารา และมังคุดคือพืชที่เกษตรกรนิยมปลูกมากที่สุด สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ดำเนินการจัดเวทีชุมชน จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ระดมความคิดเห็น สอบถามปัญหาความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่บ้านด่านโลด เกษตรกรในชุมชนมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก มีการรวมกันจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่มังคุดตำบลแม่ขรี ซึ่งเป็นกลุ่มส่งเสริมอาชีพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีสมาชิกเป็นคนในชุมชนบ้านด่านโลดจำนวน สามสิบ ราย มีพื้นที่ปลูกมังคุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่ ซึ่งสมาชิกกลุ่มมีความต้องการพัฒนาคุณภาพมังคุดให้ได้มาตรฐาน สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมด ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ เรื่องการบริหารจัดการแปลง พร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุในการทำปุ๋ยหมักเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต และการถ่ายทอดความรู้ เรื่องการพัฒนาคุณภาพผลผลิต เพื่อให้ได้มังคุดที่มีคุณภาพ และได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งจะส่งผลให้ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด และเกษตรกรขายมังคุดได้ในราคาที่สูงขึ้น เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป